เเเนนตัว่ลยโชคดีทุกสายบุญครับสวัสดีครับครับผมยังไม่จบเลยเดี๋ยวมันไล่นี่เดี๋ยวมันไลยนต์เหรอไหนยังไม่จบเลยครับตัวไหนแตกไปชี้ให้ดูหน่อยเอาอีเล็ตเอาแต่ควารถไปซิเลยเอานี่จให้คนได้ดอกบอกว่าอยากเห็นอยากเห็นยีงงี้อะไรท่ันไหนไม่พังนี่มันเป็นไ่เหี่ยวเร็วเรอ็วว่าไม่เห็นครับชุดกับทางไหนครับ ลองทำบ่ไอยึ้นยังไงเราเล่าให้แบบคนใส่รโอ้ปืนปืนปืนปื้อแบบนี้ป่อไปแล้วไปใครใครกวาพี่ไปเจอกันคลิต่อไปครับคลิปสี่ไเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับัเซปิดกำลังจะเดินทางกลับนะครับ ดังปลอดภัยนะครับเสบีย์ดังปลอดภัยนะครับ ทันหล่อครับทันที่สองอีสุขยึดมือสวงหน่อยเดินทางปลอดภัยครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพบ๊ายบายีเด็ดในงานครับนี่โตดิจ้า เอฟพีรถล้อประเทศไทยยังยกลบยกลบขึ้นฮะเกินมาไรถแรงุบรคบคแืนสองสามสี่แล้วลองยกดูครับตกด่ก่อนไม่ไม่ไม่เ

ดึงไปไวเสร็จดึงย pues> mm ื่อใจเย็นแล้วเอ้ปโอเคมึงก็เอาหัวไปทางนั้าอีกวะ่าท้เตะโดนดาเนาะมึงก็โอโหบางทีฝั่งถ้วยอยโอก็ยังจะพัง เออซาละโดนสูอยู่แล้วมีไหเฮ้ยไอเซมวันี้เีมเดียวมังกรนมังกรนไปไ้ไปไมันได้ดีกว่าเอาไปยิงยิงบ้านฝังไหนานต่ังไงไปทางไหนไปเมืองศรีสรงถามครับ